แกกล้าดียังไงฮะมาแย่งผัวฉัน
นี่คุณมาตบฉันทำไมเนี่ย เรารู้จักกันด้วยเหรอ แล้วฉันไปแย่งผัวคุณตอนไหน
ยังมาตีหน้าซื่ออีก ได้ แกก็แหกตาดูสิ
ใครอ่ะฉันไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอ ได้ ทุกคนคะทุกคนดูหน้าอินนี่ไว้นะคะมันหน้าด้านชอบแย่งผัวชาวบ้าน ทุกคนก็ระวังผัวของตัวเองไว้ให้ดีๆนะคะ
บี
ไม่จริงนะคะ
แกดูผู้หญิงคนนั้นสิ หน้าด้านมากเลย แย่งผัวชาวบ้าน
จริงแก
สมควรแล้วที่โดนแบบนี้ แกต้องระวังนะ เผื่อมันจะมาแย่งผัวแก
ได้แก แกก็ต้องระวังนะ
ไม่จริงนะคะทุกคนไม่จริง ฉันไม่รู้จักผัวเขาและฉันก็ไม่รู้จักพวกเขาด้วย
ได้ไม่รู้จักใช่ไหมฉันก็ไปคุยกับผัวบ้านก็แล้วกันพี่โซ ลากมันไป
ไม่ปล่อยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่เลยมา นี่ ไปไปกับเราเดี๋ยวนี้
นี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ มันจะพาน้องเขาไปไหน
แล้วมึงเป็นใครวะมายุ่งอะไรด้วย นี่มันเรื่องของผัวผัวเมียเมียเขา
ใช่ฉันว่าคุณไม่ต้องมายุ่งหรอก ผู้หญิงคนเนี้ยมันแย่งผัวฉันฉันจะพามันไปเคลียร์ผัวฉันที่บ้าน
เดี๋ยว ในเมื่อน้องเขาไม่ยอมไปกับคุณ คุณก็พาผัวคุณมาเคลียร์ที่นี่เลยสิ
ไม่จำเป็น มันใช่โกงการอะไรของคุณไหมฮะ
หยุด ผมว่านะ ที่คุณไม่กล้าพาผัวคุณมาเคลียร์ที่นี่ เพราะจริงๆแล้ว คนในโทรศัพท์ ไม่มีตัวตนจริงๆด้วยซ้ำไป แล้วหนังหน้าอย่างคุณเนี่ยนะ คงไม่มีปัญญาหาผัวหรอก
เฮ้ย มึงพูดอะไรของมึงวะ นี่มึงมายุ่งเรื่องชาวบ้านไม่พอ มึงยังมากล่าวหาเราอีกเหรอ ฮะ นี่หาเรื่องผิดคนแล้วมึงรู้ตัวบ้างไหม มึงถอยไปเลยนะ
ใช่ถอยไปเลยนะ
ถอยไป
แล้วที่จู่ๆคุณสองคนเดินเข้ามาตบหน้าน้องผู้หญิงคนนี้ เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ใช่ไหมล่ะ ว่าน้องเขาอะไปแย่งผัวคุณ คนอื่นเขาจะได้ไม่กล้าเข้ามายุ่งไง เพราะเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมีย เพราะว่าน้องคนนี้ ทั้งสวย ทั้งอึ๋ม ทั้งขาว พวกคุณสองคนเลยอยากได้ตัวใช่ไหม ผมพูดถูกไหมล่ะ เอา พูดไม่ออกเลยสิ แล้วที่สำคัญน่ะนะ แผนที่คุณสองคนได้วางเอาไว้อะ มันอยู่ในโทรศัพท์ของผมหมดแล้ว
จิ๊บ คนนี้แหละ ดูจากหน้าตาแล้วโง่ดี น่าจะหลอกง่าย แถมหน้าตายังสวยด้วย ส่งไปที่ตะเข็บชายแดนให้ไอเสียปีโป้หน้าหื่นนั่นนะ ราคาได้ดีแน่นอน
ได้งั้นก็ผู้หญิงคนนี้เลยก็แล้วกัน แต่อย่าให้พลาดเหมือนคนก่อนนะ
เออน่ะ งั้นเรารีบไปถ่ายรูปหน้าของมันชัดๆเลย ไป ได้ยังจิ๊บ
ได้แล้วเนี่ย
เร็วๆเลยเร็วๆเลย เดี๋ยวเขาไปไกลแล้วเร็วๆเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่งเสร็จได้ยังจิ๊บ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
เออไป ไล่เขาเลย
ทีนี้ คุณสองคนก็ไปเคลียร์กับคุณตำรวจเอาเองในโรงพักแล้วกันนะ ผมจะแจ้งตำรวจ
พี่คะ เมื่อกี้ฉันแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักตำรวจก็คงจะมา
ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะรีบไปไหนอ่ะ โหนึกว่าจะแน่ ที่แท้ก็โจรกระจอกนี่เอง
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่เข้ามาช่วยหนู
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ นี่คุณ สังคมทุกวันนี้พวกโจรพวกมิจฉาชีพมีกันเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปไหนมาไหนคนเดียว ถึงแม้ว่าเราจะรู้ก็ตามว่าคนนี้เป็นมิจฉาชีพ แรงผู้หญิงอ่ะมันไม่สามารถสู้แรงผู้ชายได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจงตั้งสติ หาวิธีพูดที่จะสื่อว่าเราตกอยู่ในอันตรายให้ได้ หรือไม่ก็ทำสัญลักษณ์แบบนี้ คนที่เข้าใจ เขาจะได้ช่วยเหลือเราทันไง
ค่ะ ฉันจะจำไว้นะคะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
จิ๊บเร็ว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 เดี๋ยวตำรวจมาแล้วจิ๊บจิ๊บเร็วเร็ว
เดี๋ยว พี่ส้นรอฉันก่อนสิ
เร็ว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 
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าคิดจะหนีไปไหน ถ้าไม่อย่างนั้นผมเอาจริงแน่ ผมตามจับพวกคุณสองคนมานานแล้ว ดีนะ ที่ผู้หญิงเมื่อกี้ให้เบาะแสมา พวกคุณสองคนไม่รอดแน่
พี่โซ่
เจน ไป ไปโรงพักกับผมเดี๋ยวนี้ ไป
อ้าวคนดู สวัสดีครับ คลิปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆ ที่จะสะท้อนสังคม ว่าสังคมทุกวันนี้ยังมีมิจฉาชีพ และก็ผู้ไม่หวังดีกับเราอีกเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตอย่างมีสติกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ